สวัสดีค่ะ พบกับ SeaSun Cooking Channel นะคะ เดี๋ยววันนี้จะมาชวนทุกคนทำ Banana Upside Down Cake ค่ะ เป็นเค้กที่หอมชุ่มฉ่ำคาราเมลและกล้วยหอมมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวทุกคนตามไปรับชมวิธีทำกันเลยนะคะ ขั้นตอนแรกเรามาเตรียมในส่วนของหน้าซอสคาราเมลกันนะคะ อัตราส่วนทั้งหมดเดี๋ยวจะลงให้ใต้คลิปอีกครั้งค่ะ ส่วนผสมก็จะมีน้ำตาลทรายค่ะ น้ำเปล่าค่ะ เกลี่ยนิดหน่อยแล้วทิ้งไว้อย่างนี้โดยไม่ต้องไปคนต่อนะคะ เราจะต้มด้วยไฟอ่อนไปเรื่อยๆจนกว่าน้ำตาลทรายละลายเป็นคาราเมลค่ะ ระหว่างที่รอน้ำตาลละลายนะคะ เรามาเตรียมปอกกล้วยแล้วก็ผ่าครึ่งกันค่ะ ในสูตรนี้จะใช้กล้วยหอมประมาณ 3 ลูกนะคะ เป็นลูกขนาดกลางๆค่ะ ปอกเปลือกแล้วดึงเส้นใยออกให้หมดนะคะ เพราะว่าถ้ายังมีหลงเหลืออยู่เวลาอบออกมาจะไม่สวยค่ะ พอน้ำตาลทรายละลายเป็นคาราเมลจนได้สีที่พอใจแล้วนะคะ ให้เติมเนยจืดลงไปเพื่อดับร้อนเลยค่ะ ในระหว่างนี้ให้ปิดแก๊สได้เลยนะคะ ไม่เช่นนั้นสีเขาจะเข้มขึ้นอีกค่ะ จากนั้นรีบยกไปเทใส่พิมพ์นะคะ ก่อนที่เขาจะเย็นตัวลงแล้วก็แข็งตัวค่ะ วันนี้เราจะใช้พิมพ์ถาดขนาด 7x7 นิ้วค่ะ รีบเกลี่ยให้ทั่วถาดนะคะ รอให้คาราเมลเซตตัวสักครู่หนึ่งนะคะ จากนั้นก็วางเรียงกล้วยให้เต็มถาดเลยค่ะ วางเรียงแบบไหนก็ได้ตามชอบนะคะ หรือจะหั่นเป็นชิ้นเล็กๆแล้ววางเรียงลงไปก็ได้ค่ะ เสร็จแล้วเราก็พักทิ้งไว้ก่อนนะคะ จากนั้นเราไปทำในส่วนของตัวเค้กกันค่ะ ขั้นตอนนี้เรามาผสมในส่วนของไข่แดงกันนะคะ เราจะใช้ไข่แดงของไข่ไก่ 3 ฟองค่ะ น้ำตาลทรายละเอียดสำหรับทำเบเกอรี่ค่ะ ถ้าใครไม่มีก็ใช้น้ำตาลทรายธรรมดาแล้วนำไปบดให้ละเอียดก็ได้ค่ะ เพื่อที่เวลานำมาคนผสมเขาจะได้ละลายได้ง่ายค่ะ พอละลายดีแล้วให้เราเติมส่วนผสมของเหลวทั้งหมดลงไปนะคะ จะมีน้ำมันพืชค่ะ นมจืดค่ะ กลิ่นวานิลานะคะ คนผสมให้เข้ากันค่ะ คนจนเข้ากันดีแล้ว ทีนี้เรามาเติมในส่วนผสมของแห้งทั้งหมดค่ะ มีแป้งเค้กนะคะ ผงฟูค่ะ แล้วก็เกลือป่นค่ะ กรองลงไปผสมเลยนะคะ จากนั้นคนให้พอเข้ากันนะคะ ไม่ต้องตีแรงหรือว่าคนให้นานมาก ไม่เช่นนั้นแป้งเค้กของเราจะออกมาเหนียวแล้วก็ไม่นุ่มฟูค่ะ คนจนแป้งเนียนละลายจนเป็นเนื้อเดียวกันแบบนี้ก็ใช้ได้นะคะ จากนั้นก็เตรียมไปผสมในส่วนของไข่ขาวกันค่ะ เราจะใช้ไข่ขาว 3 ฟองนะคะ ตีด้วยสปีดกลางจนเป็นฟองหยาบค่ะ ใครไม่มีเครื่องตีไฟฟ้าก็ใช้ตะกร้อมือแทนได้ค่ะ แต่อาจต้องใช้เวลาแล้วก็ใช้แรงนิดนึงค่ะ ให้ได้ฟองหยาบประมาณนี้ก็ใช้ได้นะคะ จากนั้นก็เติมครีมออฟทาร์ทาลงไปค่ะ ครีมออฟทาร์ทาจะช่วยให้ไข่ขาวตีฟูเร็วขึ้นแล้วก็ไม่ยุบตัวเร็วค่ะ ตีไปสักพักให้เติมน้ำตาลทรายขาวบดละเอียดลงไปค่ะ เราจะแบ่งใส่ 3 ครั้งนะคะ ตีจนไข่ขาวตั้งยอดประมาณนี้ก็ใช้ได้ค่ะ จากนั้นเรามาผสมทั้งสองส่วนเข้าด้วยกันค่ะ โดยเราจะตักแบ่งไข่ขาวลงไปผสมกับไข่แดงนะคะ ตักแบ่งใส่ประมาณสัก3รอบก็ได้ค่ะ ค่อยๆตะล่อมเบาๆนะคะ อย่าคนแรงไม่เช่นนั้นฟองเขาจะยุบค่ะ ให้ช้อนจากด้านล่างขึ้นมาเบาๆนะคะ ในระหว่างนี้อย่าลืมไปวอร์มเตาอบรอไว้ก่อนนะคะ ที่อุณหภูมิ 160 องศาไฟบนล่างค่ะ ตะล่อมผสมจนเป็นเนื้อเดียวกันเป็นสีเดียวกันแบบนี้ก็ใช้ได้ค่ะ จากนั้นเราเตรียมไปเทใส่พิมพ์กันค่ะ เกลี่ยให้เรียบเสมอกันนะคะ เคาะเบาๆให้เรียบเสมอแล้วก็ไล่ฟองอากาศด้านในนะคะ แล้วเตรียมนำเข้าเตาอบค่ะ เราจะอบที่อุณหภูมิ 160 องศา ไฟบนล่างประมาณ 35-40 นาที ขึ้นอยู่กับกำลังไฟของแต่ละบ้านค่ะ ครบ 40 นาทีแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาเปิดดูกันค่ะ หลังจากนำออกจากเตาอบร้อนๆนะคะ ให้เราเคาะเบาๆเพื่อปรับโครงสร้างของเค้กค่ะ ใช้มีดกรีดแซะด้านข้างเพื่อเตรียมนำเค้กออกจากพิมพ์ค่ะ ใช้ถาดหรือเขียงก็ได้นะคะ วางรองแล้วก็ยกพิมพ์ออกเลยค่ะ สวยมากๆนะคะ สีเขาก็สวยพอดีเลยค่ะ หน้าเค้กดูชุ่มฉ่ำคาราเมลแล้วก็หอมมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาลองตัดชิมกันค่ะ ดูนุ่มน่าทานมากๆเลยนะคะ เนื้อเค้กนุ่มฟูละลายในปาก หอมหวานไปด้วยคาราเมลและกล้วยหอม ถ้าได้น้ำชาหรือกาแฟสักแก้วเนี่ยจะเยี่ยมสุดๆไปเลยค่ะ เพื่อนๆลองทำกันดูนะคะ อัตราส่วนทั้งหมดเดี๋ยวจะลงไว้ให้ใต้คลิปอีกครั้งค่ะ สำหรับวันนี้ซันต้องขอตัวลาไปก่อน ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ